ศุลกากรเกาะสมุยยึดช่อดอกกัญชาแห้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม ขณะเตรียมออกนอกประเทศปลายทางอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด ได้รับการประสานจากนายเรืองยศโตกมลธรรม นายด่านศุลกากรเกาะสมุยว่า เจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นและวัตถุอันตรายประจำขาออกระหว่างประเทศ ท่าอากาศยานนานาชาติสมุย ได้ตรวจพบกระเป๋าสัมภาระต้องสงสัย เจ็ด ใบ ของผู้โดยสารชาวต่างชาติ ห้า ราย ขณะเข้ามาเช็คอินเพื่อเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ และมีจุดหมายปลายทางที่ประเทศอังกฤษ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวชาวต่างชาติทั้ง ห้า ราย เป็นชายสัญชาติอังกฤษ สอง ราย หญิงสัญชาติอังกฤษ สอง ราย และชายสัญชาติมาเลเซีย หนึ่ง ราย พร้อมกับกระเป๋าสัมภาระทั้ง เจ็ด ใบ ไปยังสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด พร้อมได้ประสานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย เข้าร่วมตรวจสอบในครั้งนี้ จากการตรวจสอบพบว่าภายในกระเป๋าสัมภาระทั้ง เจ็ด ใบ ภายในอัดแน่นไปด้วยช่อดอกกัญชาแห้ง บรรจุอยู่ในถุงสูญญากาศ น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม มูลค่าประมาณ สี่ ล้านบาท จากการสอบปากคำชาวต่างชาติ ห้า ราย ไม่ได้รู้จักกันทุกคน และพักอยู่โรงแรมคนละแห่งบนเกาะสมุย โดยก่อนเดินทางออกนอกประเทศ ได้มีชายไทยนำกระเป๋าสัมภาระมาให้ที่โรงแรม โดยชายสัญชาติอังกฤษ สอง คน อายุ สี่สิบหก ปีเท่ากัน เป็นเพื่อนกัน ได้รับว่าจ้างให้ขนกระเป๋าสัมภาระจำนวน สี่ ใบ ซึ่งภายในมีช่อดอกกัญชาบรรจุไว้อยู่ในถุงสูญญากาศ น้ำหนักรวม แปดสิบห้าจุดสามสี่ กิโลกรัม เพื่อขนย้ายไปยังลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยหากขนย้ายสำเร็จจะได้รับค่าขนย้ายเป็นการปลดหนี้ของทั้งสองคนที่ประเทศอังกฤษ ส่วนหญิงสัญชาติอังกฤษ สอง คน อายุ ยี่สิบหก ปีและ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นเพื่อนกัน ได้รับว่าจ้างให้ขนกระเป๋าสัมภาระจำนวน สอง ใบ โดยภายในมีช่อดอกกัญชาบรรจุไว้อยู่ในถุงสูญญากาศน้ำหนักรวม สามสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม เพื่อขนย้ายไปยังลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยหากขนย้ายสำเร็จจะได้รับค่าขนย้ายเป็นเงินคนละ สองพัน ปอนด์สเตอร์ลิง และชายสัญชาติมาเลเซียอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ได้รับกระเป๋าสัมภาระจำนวนหนึ่งใบ ภายในมีช่อดอกกัญชาบรรจุไว้อยู่ในถุงสูญญากาศ น้ำหนักรวม ยี่สิบสองจุดแปด กิโลกรัม เพื่อขนย้ายไปยังประเทศสิงคโปร์ โดยหากขนย้ายสำเร็จจะได้รับค่าขนย้ายเป็นเงินจำนวน หกพัน ริงกิต เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ศุลกากรจึงได้ตรวจยึดของกลางและได้แจ้งข้อกล่าวหาพยายามนำออกไปนอกราชอาณาจักร ซึ่งของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร ตามมาตรา สองสี่สอง มาตรา สองห้าสอง ประกอบมาตรา หนึ่งหกหก และมาตรา หนึ่งหกเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา และประสงค์ขอระงับคดีในชั้นศุลกากร โดยยินยอมยกของกลางให้ตกเป็นของแผ่นดิน และได้เขียนคำร้องขอให้เปรียบเทียบงดการฟ้องร้อง จากนั้นผู้ต้องหาทั้งห้ารายได้รับการปล่อยตัวไป จากแหล่งข่าวเปิดเผยว่าปัจจุบันมีขบวนการลักลอบขนดอกกัญชาแห้งจากประเทศไทยไปยังประเทศอังกฤษเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากประเทศไทยกัญชาเสรี กัญชาถูกกฎหมาย ผู้ร่วมขบวนการจะนำกัญชาจากประเทศไทยขนส่งผ่านทางสนามบินขนาดเล็ก แทนการขนส่งผ่านสนามบินสุวรรณภูมิที่มีการตรวจสอบเข้มงวดกว่า หากหลุดไปถึงยังประเทศอังกฤษ มูลค่าดอกกัญชาแห้งจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว เพราะกัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน